หกปัจจัยหลักที่ควรรู้ก่อนทำการเลี้ยงหอย หัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ออกมาถ่ายทำอยู่ ที่กลางทุ่งนานะครับ ก็เลยถือโอกาสตัดคลิปนะครับ หกหัวข้อหลักนั้นจะมีอะไรบ้างมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ ในการ ที่เพื่อนๆ เอฟ ซี จะเลี้ยงหอยวันนี้ได้นำประสบการณ์ การลองผิดลองถูกนะครับ จนได้มาเป็นหกหัวข้อหลักเบื้องต้นนะครับ ในการเลี้ยงหอยนะครับเพื่อนๆหกหัวข้อหลักนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับเพื่อนๆ
ครับผมเพื่อนๆครับหัวข้อที่หนึ่งกับการจัดการบ่อเลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะ บ่อเลี้ยงที่เป็นบ่อปูนสร้างขึ้นใหม่นะครับ หรือว่าบ่อใหม่นั่นเองนะครับ แนะนำให้นำต้นกล้วยสับนะครับ มาแช่ไว้สักหนึ่งเดือนนะครับ หรือว่าจนกว่าต้นกล้วยจะเปื่อยนะครับ เพื่อเป็นการกำจัด กรดด่างจาก เนื้อปูนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใช้ สารปรับสภาพน้ำผสมลงไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อมาในส่วนบ่อดินนะครับ ถ้าเป็นบ่อดินก็ถ้าเป็นบ่อเก่าก็สูบน้ำออกตากให้แห้งนะครับ ตากพื้นให้แห้งแล้วก็ ใส่ปูนขาวนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับเพื่อนๆ ในส่วนบ่อใหม่ก็ทำเหมือนกันแหละนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกรองพื้นลงไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำอาจจะใส่เป็นในส่วนของ อี เอ็ม หรือปูนขาวลงไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นในส่วนของบ่อเก่าที่เคยเลี้ยงหอยนั่นแหละ หอยเชอรี่กับปลานะครับเพื่อนๆ แต่พอดีเมื่อ สามสี่ ปีก่อนเกิดความแห้งแล้งนะครับ น้ำบาดาลสูบไม่ขึ้นก็เลยต้องจำใจปล่อยให้ตายนะครับ เดี๋ยวจะมารื้อ ทำความสะอาดบ่อนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้แหละนะครับเพื่อนๆ อ่ะมาพูดถึงในส่วนของบ่อผ้ายางบ่อผ้าพลาสติกบ้างนะครับ หรือว่ากระชังบกนั่นเองนะครับ ก็ทำข้อขึ้นมาลักษณะแบบนี้แล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ บ่อปูนบ่อผ้าพลาสติกนะครับ แนะนำให้ใส่ดินเข้าไปนะครับ ใส่ดินรองพื้นทำเป็นเนินดินนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หา ต้นไม้ใบหญ้ามาปลูกใส่นะครับเพื่อนๆ ในการทำบ่อเราจะทำบ่อล่วงหน้าไว้หนึ่งเดือนนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะทำบ่อไว้จนกว่าน้ำจะใสนะครับ พืชพันธุ์ หรือว่า ผักหญ้าที่เราเอามาปลูกในบ่อนะครับ จะเจริญงอกงามเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ต้องให้เป็นธรรมชาตินะครับ สัตว์เลี้ยงธรรมชาติเขาอยู่ยังไงเราก็ต้องสร้างสรรค์บ่อให้เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเพื่อนๆโดยบ่อของผมนี่อ่ามีไข่ด้วยเห็นไหมขาวๆอยู่มุมสุดนะครับ โดยบ่อของผมนี้จะมีโขดหินจะมีเนินดินที่สูงกว่าน้ำนะครับถ้าน้ำ สิบห้าอ่าถ้าน้ำยี่สิบห้าเซนนะครับดินเนินเนิน
น้ำยี่สิบห้าเซนเนินดินก็ต้องสูงกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้าเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับการออกแบบบ่อก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้เป็นธรรมชาตินะครับต่อมา เรื่องของน้ำนะครับเพื่อนๆน้ำก็คือปัจจัยสำคัญในการเลี้ยงหอยนะครับเพื่อนๆ เราจะพูดถึงน้ำอยู่ในสามส่วนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลในส่วนของน้ำบาดาลนะครับเพื่อนๆน้ำบาดาลนี่จะมีความเค็มเขาจะเรียกว่าเป็นด่างหรือเปล่านะครับเพื่อนๆต่อมาจากน้ำบาดาลนะครับอันดับที่สองนะครับ จะเป็นน้ำประปานะครับ น้ำประปานี่ก็จะมีสารคลอรีนมีสารส้มนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อหอยนะครับลำดับที่สามนะครับ น้ำฝนนะครับเพื่อนๆน้ำฝนนี่ก็จะเป็นฝนกรดนะครับทุกวันนี้นะครับฝนกรดนะครับก็เป็นอันตรายต่อหอยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆโดยทั้งสามน้ำนะครับสามารถนำมาใช้ได้ เพียงแต่ว่าให้เพื่อนๆทำการทำบ่อพักน้ำไว้ นะครับพักน้ำไว้ หนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อนๆ ในช่วงที่พักน้ำนะครับเราก็หาสารปรับสภาพน้ำอาจจะเป็น อี เอ็ม ปูนขาวหรือว่าสารเคมีชนิดอื่นที่ปรับสภาพน้ำมาปรับสภาพน้ำรอไว้เลยนะครับเพื่อนๆหนึ่งสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อนๆหัวข้อที่สามนะครับเกี่ยวกับผักตบชวานะครับผักตบชวานี้ก็เป็นภัยร้ายใต้น้ำชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะตัวผักปอดนะครับผักปอดที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับผักตบชวานะครับ ไอตัวรากผักปอดนี้เขารากจะเยอะนะครับถ้าเพื่อนๆจะเอามาใส่ไม่แนะนำเลยนะครับรากเขาจะเน่า นะครับเพราะว่าหอยอาจจะเป็นในส่วนของหอยกัดรากขาดแล้วก็เน่าอยู่ในบ่อนะครับทำให้น้ำเสียนะครับเพื่อนๆ ในส่วนอื่นนะครับก็คือผักตบชวาที่เราเอามาอาจจะมี ปรสิตนะครับอาจจะมีหอยชนิดอื่น นะครับเช่นหอยคันปะปนมาด้วยนะครับเพื่อนๆอาจจะมีปลิงนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเอาลงบ่อน้ำ บ่อสัตว์เลี้ยงของเราให้ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าเอาลงไปเลยนะครับให้ล้างก่อนนะครับ สางรากที่มันเน่าออกให้หมดก่อนนะครับเคลียร์รากให้บางก่อน นะครับเพื่อนๆในส่วนของหอยคันนะครับถ้าเราโดนยางของหอยคันเราอาจจะเป็นผื่นคัน และก็จะเป็นแผลนะครับแผลเป็นตามเนื้อตามตัวนะครับ ยางของเขาน้ำเมือกของเขานั่นแหละนะครับเป็นพิษนะครับอันตรายนะครับเพื่อนๆแล้วก็พยายามเก็บออกด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆหอยตัวเล็กพวกนี้ไม่ใหญ่นะครับ
หัวข้อที่สี่นะครับ การคัดหอยและการปล่อยหอยลงบ่อนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆซื้อหอยมานะครับเพื่อนๆ แนะนำให้หาโฟมหรือฟองน้ำนะครับที่ลอยน้ำได้นะครับ มาวางในกระมังของเรานะครับ แล้วก็เอาหอยขึ้นไป เรียงไว้บนนั้นนะครับเพื่อนๆ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ถ้าหอยตัวไหนไม่ลงน้ำนะครับ แสดงว่าหอยตัวนั้นไม่มีโอกาสจะรอดแล้วนะครับ เพื่อนๆเอาไปต้มยำทำแกงก็เอาไปนะครับ น้ำที่เราเอามาใช้ณช่วงนี้ใส่กระมังก็คือน้ำที่เราเอามาจากบ่อ อ่าบ่อเลี้ยงของเราที่เตรียมไว้นะครับเพื่อนๆ ถ้าตัวไหนไม่ลงบ่ออ่าไม่ลงไปในน้ำนะครับ ยังอยู่ที่เดิมก็ข้ามคืนไปก็เอามาทำแกงอ่อมได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับในการคัดหอยและการปล่อยหอยลงน้ำนะครับเพื่อนๆจะไม่ปล่อยหอยลงน้ำโดยตรงนะครับ เราจะคัดหอยก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อนปล่อยให้หอยเขาลงน้ำเองนะครับเพื่อนๆอย่าไปโยนเขาลงน้ำนะครับ ถ้าตัว ถ้าตัวไหนลงน้ำไปแล้วนะครับ ไม่ อ่า ไม่มุดน้ำนะครับ ก็พูดถึงว่าเขายังลอยคออยู่ก็ตัวนั้นโอกาสรอดไม่มีเก็บออกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนหอยที่เราเอามาลงในบ่ออ่าในกระมังนะครับ หอยบางชุด นะครับ อาจจะทำให้น้ำดำอันนั้นเราสังเกตได้นะครับว่า หอยเขาอาจจะเลี้ยงแบบใส่บ่อดินนะครับ การที่เราคัดหอยนะครับเพื่อนๆ การที่เราคัดหอยมันก็มีข้อดีอยู่นะครับ ในส่วนของ อ่าเราไม่รู้หรอกนะครับว่าหอยที่เราได้มาหอยช้ำไหมนะครับ หอยแตกไหมหอยตายมาในถุงไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจึงจำเป็นต้องทำการคัดหอยก่อนที่จะปล่อยหอยลงบ่อนะครับ เวลาเราคัดหอยเราวางไว้บนโฟมที่ลอยน้ำเดี๋ยวเขาจะลงน้ำเอง เวลาปล่อยลงบ่อก็ทำเหมือนกันนะครับ วางไว้เนินดินเดี๋ยวเขาไต่ลงน้ำเอง อย่าเอาไปโยนลงน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาช็อกน้ำตายนะครับเพื่อนๆฝากไว้ก่อนเลยนะครับจำไว้ดีๆนะครับเพื่อนๆ หัวข้อต่อมานะครับเพื่อนๆนะครับ หัวข้อที่ห้านะครับ อาหารและก็การให้อาหารหอยนะครับเพื่อนๆ อาหารมีอยู่สองแบบนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะให้เป็นอาหารเม็ด บวกกับอาหารพืชสดนะครับเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะให้แบบไหนนะครับ ถ้าให้อาหารแบบเม็ดนะครับ ถ้าให้อาหารแบบเม็ดนะครับเพื่อนๆเราเคยให้ณจุดไหน นะครับ เราก็เอาไปลงในจุดจุดเดิมของบ่อนะครับ เราเคยให้เวลาไหน เราก็ต้องให้เวลานั้นทุกครั้งนะครับเพื่อนๆ แล้วทีนี้การให้อาหารนะครับเพื่อนๆ ถ้าให้เยอะ หอยกินไม่หมดวันต่อมาท่านก็ต้องลด ปริมาณลงนะครับเพื่อนๆ การคำนวณผมคำนวณให้หอยหนึ่งตัวกินอาหารหกเม็ดนะครับ เท่าที่เห็นสูงสุดแต่ไม่ได้หมายความว่าจะกินทุกตัวและกินทุกครั้งนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องหมั่นสังเกตดู นะครับ ในส่วนของอาหารพืชสดนั้นนะครับเพื่อนๆ จะเป็น ในส่วนของ ผักสด ได้แก่จำพวกจอกแหนนะครับ ใบมะละกอใบมันสำปะหลังต้นกล้วย ต้นผงชูรส แล้วก็ผักที่เราทำกินทุกวันนี่แหละนะครับ เช่นพวกผักกาด ผักกาดขาว ผักคะน้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับหอยก็กินได้นะครับเพื่อนๆ แต่การให้ ในส่วนของ อาหารสดหรือว่าผักสดนะครับเพื่อนๆ จะทำให้น้ำเสียเร็วนะครับเพื่อนๆ ถ้าให้เยอะเกินปริมาณนะครับ บางส่วนที่เขากัดแล้วก็จมอยู่ในน้ำนะครับ จะทำให้น้ำเสียนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องหมั่นถ่ายน้ำหมั่นตรวจเช็คน้ำสักนิดนึง ถ้า มีความผิดปกติหอยจะลอยคอขึ้นมาอยู่ข้างบนตอนกลางวัน นะครับ นั่นฟันธงไว้ก่อนว่าดินหรือน้ำเราอาจจะมีปัญหาภายในบ่อนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นใบอยู่ ณตอนนี้ก็คือผักกระเฉดนะครับ คนกินได้หอยกินได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นหอยขึ้นมากินหัวอาหารนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับ เราเคยให้จุดไหนเราก็ให้จุดนั้นจุดเดิมเสมอนะครับ ถ้าเป็นอาหารเม็ดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ในการใส่ ผักตบชวาก็ เหลือพื้นที่ไว้ให้ แดดส่องถึงบ้างนะครับเพื่อนๆให้แดดส่องถึงบ่อด้วยนะครับ เพราะว่าแดดนี่จะเป็น ในส่วนของวิตามินด้วย ในส่วนของการสร้างคลอโรฟิลล์ของ พืชนะครับ การเจริญเติบโตของพืช แล้วก็ฆ่าเชื้อโรค นะครับ แสงอุลตราไวโอเลตนะครับ สามารถฆ่าเชื้อโรคบางอย่างได้นะครับเพื่อนๆช่วยให้เกิดตะไคร่น้ำนะครับ หอยก็กินตะไคร่น้ำนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นการสร้างบ่อเราจะสร้างบ่อล่วงหน้าไว้หนึ่งเดือนเพื่อให้เกิดตะไคร่น้ำ ให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่นะครับ เห็นน้ำ น้ำใสๆนะครับ มองเห็นพื้นกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มันสะท้อนอ่าผ้าบังแดดผ้ากันฝนข้างบนนะครับเพื่อนๆนะครับ หัวข้อที่หกหัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือการล้างทำความสะอาดบ่อล้างบ่อยังไงไม่ให้น้ำขุ่นเยอะไม่ให้น้ำขุ่นนานนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆใช้วิธีการดูด น้ำออกจากบ่อโดยปั๊มน้ำหรือว่าอาจจะเพื่อนๆอาจจะทำเป็นบ่อเปิดมีท่อระบายน้ำออกนะครับ หลังจากที่เราทำการดูดน้ำออกนะครับ ก่อนที่น้ำจะหมดนะครับให้เติมน้ำเข้าไปเพื่อทำการไล่เศษตะกอนเศษคราบดำๆภายในก้นบ่อนะครับ เอาน้ำเอาน้ำดีไล่น้ำเสียออกว่าง่ายๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับฝั่งหนึ่งผมจะใช้ น้ำเข้ามาดัน ดันคราบดำๆภายในบ่อออกแล้วก็ใช้ ปั๊มดูดขนาดสิบสองโวลต์นะครับต่อกับแบตเตอรี่ทำการดูดน้ำเสียออกนะครับเพื่อนๆ ผมจะทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับใช้น้ำดีไล่น้ำเสียออกนะครับในช่วงที่เราให้น้ำอยู่นี้นะครับเราจะเก็บหอยขึ้นไปบนฝั่งทั้งหมดเลย นะครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันหอยช็อกน้ำตายนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะเก็บขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราก็จะได้เช็คจำนวนว่าหอยเราเหลือกี่ตัว นะครับนี่เราจะไล่น้ำออกจนน้ำใสแบบนี้นะครับเพื่อนๆน้ำใหม่เข้า ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งใช้มอเตอร์หรือว่าใช้ปั๊มน้ำดูดออกจนกว่าน้ำจะใสนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ใสไหมล่ะนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมน้ำใสนะครับเห็นพื้นเลยนะครับอันนี้ที่เห็นดำๆก็คือมันสะท้อน เงาจากข้างบนนั่นเองนะครับเพื่อนๆสะท้อนเงาอ่า บ่อนะครับการเติมน้ำนะครับวิธีการเติมน้ำก็คืออย่าให้น้ำตกกระทบพื้นโดยตรงนะครับ ควรที่จะปล่อยน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำในบ่อที่เราพักไว้นะครับปรับสภาพน้ำรอไว้แล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อนๆการปล่อยน้ำนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมนะครับผมไม่ได้ปล่อยน้ำตกกระทบพื้นโดยตรงผมจะปล่อยลาดผักตบชวานะครับเพื่อนๆเพื่อป้องกันน้ำขุ่นนะครับในช่วงแรกๆนะครับก็ทำเหมือนกันกับการถ่ายน้ำนะครับ อ่านี่ก็เป็นหอยอายุหนึ่งเดือนนะครับหอยปังนะครับเพื่อนๆในช่วงแรกผมจะเอา อ่าน้ำดีลงไปแล้วก็ใช้ปั๊มดูดน้ำ อ่าที่ขุ่นในช่วงแรกออกก่อนนะครับพอน้ำเริ่มใส ผมก็จะทำการ อ่า ถอดปั๊มน้ำออกนะครับปล่อยให้น้ำเต็มบ่อเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้หอยเล็กนะครับเปิด เปิดประตูบ่อแล้วนะครับให้หอยออกมา อ่าในบ่อใหญ่มาเจอโลกกว้างแล้วนะครับอันนี้ จริงๆแล้วถ้าให้อาหารในช่วงสองสัปดาห์แรกน่าจะโตกว่านี้นะครับอันนี้ผมเพิ่งมาเริ่มให้อาหาร เมื่อ หกเจ็ดวันย้อนหลังมานี่เองนะครับเพื่อนๆ นะครับหอยก็เลยจะเดินเติบโตช้าไปสักนิดนึงไอตัวที่อยู่ใน อ่าบ่อใหญ่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โตกว่านี้นะครับ หอยรุ่นเดียวกันนะครับ มันมีไข่บางส่วนแตกอยู่ใน อยู่ในบ่อใหญ่นะครับ อยู่ในบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเพื่อนๆฟักอยู่ในโน่นก็มีนะครับ นี่นะครับ เราจะไม่ปล่อยน้ำราดพื้นนะครับ เราจะปล่อยให้ตก อ่า ให้ไหลพาดผ่านผักตบชวานะครับ เพื่อป้องกันน้ำขุ่นนะครับเพื่อนๆนี่วันนี้ถ่ายทั้งสองบ่อเลยนะครับ มีโอกาสทั้งทีนะครับเพื่อนๆนี่แหละกายภาพของบ่อนะครับ มีเนินดิน นะครับ มีผักตบชวา นะครับ มีโขดหินนะครับเพื่อนๆ นะครับ มีดินรองพื้นนะสุดท้ายนะครับ หลังจากการเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยทุกครั้งนะครับ เราจะใช้ อี เอ็ม นะครับ หรือว่าน้ำยาปรับสภาพ น้ำให้น้ำ มีค่าเป็นกลางนะครับ เพื่อนๆ หรือว่าปรับค่า เอช พี นั่นเองนะครับ เอช พี หรือ พี เอช แหละพี่น้องนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังสรุปกันกัน
ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับหกหัวข้อหลัก ที่สำคัญสำคัญทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวข้อที่หนึ่งกับหัวข้อที่สอง ในเรื่องของการทำบ่อนะครับ การทำบ่อเราควรจะทำบ่อล่วงหน้าไว้ นะครับ เป็นเดือนนะครับ เป็นเดือนนะครับ ในส่วนที่สองน้ำที่เราใช้สามารถใช้ได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลน้ำฝนน้ำประปา แต่เราก็ควรจะพักน้ำไว้ สักเจ็ดวันแล้วก็ใส่สารปรับสภาพน้ำนะครับ อาจจะเป็น อี เอ็ม หรือปูนขาวหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็ อย่างอื่นก็มีความสำคัญที่รองลงมานะครับ ผมเน้นหลักเลยนะครับสองประเด็นแรกนะครับเพื่อนๆเอานะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะไปเร็วสักนิดนึง เดี๋ยวผมจะอาจจะทำเป็นคลิปย่อยๆ แต่ละประเด็นประเด็นประเด็นไป นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็กดฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ สำหรับงานซ่อมมอไซค์นะครับ ฝากไปกดติดตามที่ อ่า YouTube ช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆหัดทำเกษตรยามว่างนะครับ ผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่แปลงนานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ มาซ่อมข้าวข้าวไม่เกิดครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ